สวัสดีครับ Atoll ครับ วันนี้น้อง Atoll มาอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่เวียด นามอุ้ยกระเช้าผ่านไปแล้วใช่ไหมครับ น้อง Atoll กำลังเล่น
หืม
cable car นั่ง cable car อยู่
cable car ที่ยาวที่สุดในโลกนะมา
ใช่ เป็น
ใช
cable car ส่ลิงเดียวที่ยาวที่สุดในโลกนะครับ
อาม่า มาดูข้างหลังสิ
นี้ก็คือขึ้นยอดเขาบานาฮิลแต่ตอนนี้เรากำลังนั่งลง
สวย
ตอนนี้เป็นวันกลับของเรา อุ้ยมีเสียงจิ้งหรีดหรือเปล่าเนี่ยทอ ใช่ไหมครับที่ทอชอบอะ
Mountain.
Mountain yes What do you see เห็นอะไรอีกครับลูก ทอเห็นอะไรอีกครับ อือหือทอชอบไหมครับ อากาศดีมากๆเลยวันนี้
ใช่
อ้าวเห็น cable car อีกคันหนึ่งครับ
เมื่อวานมาหมอกเต็มเล
ใช่ วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วแหละ
ย
ไม่เป็นไร เมื่อวานถึงแม้ว่าจะมีหมอกแต่เราก็ได้เล่นใน theme park ในสวนสนุกนะครับ
โกจูนบอกว่ามากับโจโจบอกว่าหมอกเต็มเลย
อ๋อเหรอเคยมาแล้วเหรอโกจูนเคยมาแล้วเหรอ
มาแล้วมามาอะไรโจเออ
มาตอนไหนอะ
เขาไม่บอกเขาเพิ่งลงรูปเมื่อคืน
อ๋อ
บอกว่า
มาตอน อ๋อ
บอกว่าอาการหนักกว่าของอาม่าอีกอาม่ามายังมีฝนยังถ่ายรูปได้สวย ของอาจูนนี่จบเลย
ค่ะ cable car มาอีกคันหนึ่งแล้วดู Atoll เขาชิลมากนะครับ อือหืออื้อหือ
cable car ซื้อให้หกอันครับที่ไต้หวัน
cable car เป็นของเขาครับ นี่
พังหมดเลย
นี่ดูดูดูโอ้โห โอ้โห มีความสุขนะครับ
ทอชูสองนิ้วที่ป้าสอน <laughs> ถึงจะตัวก็สูงครับโตขึ้นเยอะละ
<laughs> โอ้โห ติดมา อันนี้เขาไม่ใช่นั่ง cable car ต้องใช้ศัพท์ว่านอน
เดี๋ยวจะให้อาโกเจกับอาม่าไปรับที่โรงเรียน
นอน cable car ละครับ บ๊ายบาย